สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษในช่วงของเดือนตุลาคม 2564 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ทีนี้มาดูในช่วงของเดือนนี้นะครับสำหรับชาวเมษกันบ้างเนาะไพ่เนี่ยถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับเรามาดูไพ่เมนหลัก energy ของตัวคุณนั้นได้ไพ่ Two of Cups เกิดขึ้นเนาะ Two of Cups เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ ที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักนั้นอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มาเขาเรียกว่าเหมือนมีความรักเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันได้มากขึ้น สังเกตดูหน้าไพ่นะครับว่าผู้ชายคนนี้กำลังเทน้ำให้กับผู้หญิง มันแปลว่าของลักษณะของการที่คุณกับเขาอะมีการเรียนรู้ มีการปรับ มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้น มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมาใส่ใจดูแลกับตัวเราเองมากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวเราเองมากขึ้น มีความรักความสุขความหวังที่เจิดจรัสนะครับในวันพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ แล้วก็มีพูดแห่งความรักที่มาอวยพรให้กับตัวคุณ แสดงว่าชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยตัวตนความรักความสัมพันธ์มีโอกาสทิศทางของความรักที่จะมีแนวโน้มค่อยๆลงตัว แล้วก็สามารถปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์นั้นดีมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์ในอดีตไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ บางคนอาจจะสวยหรู บางคนอาจจะมีความรักที่มีความผิดพลาด บางคนอาจจะมีความรักที่ไม่ถูกเติมเต็ม ความรักที่อาจจะมีปัญหาในอดีตที่เกิดขึ้น บางคนอาจจะกำลังมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้ ถึงแม้จะไพ่สองถ้วยสองถ้วยนี้มันหมายถึงลักษณะของตัวตนของตัวคุณที่มีความปรารถนา อยากจะมีความรักที่มั่นคง อยากจะมีความรักที่เติมเต็ม อยากจะมีความรักที่เอาใจใส่ดูแล แต่ถามว่ามันมีโอกาสไหม มันมีแน่นอน เพราะว่าไพ่มันโผล่ขึ้นมาแล้ว มันแสดงขึ้นมาแล้วว่าเรามีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์มากขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่มันดูค้างคา อะไรที่มันดูเหมือนกับเขาไม่ได้ใส่ใจดูแลกับเรา Four of Swords เกิดขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันหมายถึงว่าลักษณะของเขาอาจจะปล่อยให้เราอะรู้สึกหนาวเหน็บเย็นชา หรือเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ตอบโจทย์กับเรา เหมือนกับเรากับเขาอะอยู่กันคนละโลกเลย เขาทำอย่างเราทำอย่าง เราพูดอย่างเขาคิดอย่าง แบบเนี้ยมันเหมือนกับ เราพูดอะไรก็ไม่ไปถึงใจเขาเลย เหมือนเขาอาจจะยังดูไม่ค่อยแบบตอบโจทย์กับเราแบบนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ หรือว่า ความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่เรากำลังจะบอกเขาเนี่ย Nine of Swords เกิดขึ้น มันดูพยายามมากนะครับมันดูเหมือนแบบเรากำลังอดทนเรากำลังต่อสู้เรากำลังแบบอยู่ในโหมดของความที่เราต้องพยายามเหมือนกับ ทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์ที่จะได้ในแบบที่เราต้องการก็คือ2ถ้วยเนี่ยมันเป็นความรักความปรารถนาของเราที่สิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่เราอยากจะเติมเต็มเราก็อยากจะให้เขามาเติมเต็มในความรู้สึกแบบนี้บ้างแต่ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นจริงเนี่ยแต่เขาเนี่ยกับคุณอะยังใช้อารมณ์ต่อกันอยู่ยังมีในเรื่องของความหงุดหงิดใจกันบ้างยังรู้สึกเหมือนกับเรายังต้องแบกภาระอยู่เหมือนกับเขาก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวเราเท่าที่ควรเหมือนเราพูดอะไรไปเขาก็ยังเฉยกับเราอยู่แบบเนี้ยนะครับก็คือ Four of Swords เกิดขึ้นมันยังรู้สึกว่าเรายัง ไม่ถูกตอบโจทย์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับแต่อยากจะบอกให้ว่าสำหรับชาวเมษลัคนาเมษนะครับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณแบกภาระในวันนี้10ไม้เนี่ยมันจะดีขึ้นในวันข้างหน้าหรือมันจะโอเคมากขึ้นในวันข้างหน้าแล้วอะไรที่มันเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เขาอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์กับเราเราก็พยายามเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนิ่งนิดนึงเนาะเพราะว่าอิทธิพลของ Nine of Swords เนี่ยบางทีเราก็ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจหรือเรายังคงต้องปะทะกับเขาอยู่อะนะครับเพราะว่าอิทธิพลของ ดาบเนี่ยมันหมายถึงในลักษณะของการที่เราก็มีความเป็นตัวเองเราก็อาจจะซัดในเรื่องของความเป็นตัวเองมากเกินไปโดยบางทีแล้วเราก็อาจจะเอาอารมณ์เหนือเหตุผลได้เพราะเรากำลัง เหมือนกับสู้ยิบตาทุกวิถีทางนะครับจาก Seven of Swords เนาะ Seven of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองอาจจะกำลังก้าวเข้าสู่การที่ตัวคุณเองกำลังจะมีชัยชนะแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดคุณอดทนมากแค่ไหนเรากำลังแบบ เหมือนกับเราต่อสู้มากแค่ไหนเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าไพ่สรุปคือไพ่1ดาบมันหมายความว่าเราจะค่อยๆเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้หรือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้หรือสามารถที่จะมีชัยชนะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ดีแต่ว่าไพ่1ดาบเนี่ยมันหมายถึงลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีหลักการต้องใช้หลักการต้องใช้เหตุผลนะครับกับการที่เราต้องเคลียร์กันตรงนี้นิดหนึ่งหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เต็มเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอาจจะชนะก็ได้แต่ในสิ่งที่เราชนะมันอาจจะเหมือนกับต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่อาจจะต้องแบบ หันหลังจากตรงนี้ไปก็ได้หรือจบปัญหาตรงนี้ไปนะครับไพ่ Ten of Swords เกิดขึ้น Ten of Swords เนี่ยมี2กรณีนะถ้าเราเอาชนะเกินไปเราอาจจะทำให้เราชนะจริงนะแต่คนที่พ่ายแพ้ก็ต้องเดินออกไปไม่ว่าเราหรือเขาก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเดินออกจากตรงนี้ไปก็คือเลิกกันนะครับ10ดาบมันปรากฏเนาะแต่ ไม่ต้องห่วงนะครับ อาจจะไม่ได้เลิกกัน ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกแบบ 100% เพราะอะไร เพราะไพ่10ดาบเนี่ยมันยังมีไพ่สนับสนุนน้อยนะครับ ต่อการที่เราจะเหมือนกับเลิกกัน เพราะไพ่2ถ้วยมันปรากฏ มันแปลว่ายังไงก็ยังพอมีโอกาส มันแปลว่าเราอาจจะเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่พอแล้วนะครับ จบแล้ว เพราะเราอะมีโอกาสชนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะทนต่อไป สู้ต่อไป อดทนต่อไปนะ คุณก็จะชนะ มันก็จะจบตรงนี้ไป แล้วคุณก็สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้อย่างมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับ Six of Cups เนี่ย มันแปลว่าบางทีเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ move on หรือเป็นการที่เราตัดสินใจที่เราเลือกที่จะจบ แล้วเราเลือกที่จะแบบรอคนใหม่ หรือเราเลือกที่จะมีคนอื่นที่ดีกว่าตรงนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยมันไม่โอเคละ เราตัดความสัมพันธ์ดีกว่า 10 ดาบนะครับ เราตัดความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเลยดีกว่า เพื่อที่เราจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ ไพ่ Six of Cups แปลว่าคุณมีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเลือกที่จะ move on นะครับ คุณมีโอกาสที่จะติดต่อสานสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่าตัวคุณที่เข้ามานะครับ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในช่วงเดือนตุลาคมอาจจะมีคนอายุน้อยกว่า มารักมาจีบมาชอบคุณมาตามคุณนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราเลือกที่จะจบแล้ว move on ก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะมีคนมาตอบโจทย์กับตัวเรามากขึ้นนะครับ จาก2ถ้วยแล้วก็มีไพ่3เหรียญ 3เหรียญหมายถึงในลักษณะของการที่จะมีคนมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ มีคนมาเข้าหาตัวคุณ หรือมีคนมาเจาะแจ๊ะกับเรามากขึ้น อะไรประมาณนี้ คนที่จะเข้ามามากที่สุดก็คือคนธาตุลมวัยกลางคนนะครับ ราศีกุม ตุล เมถุน แต่สถานการณ์อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงไหนถือดาบแปลว่าบางทีถ้าเรารีบร้อนเกินไป บางทีในการที่ตัดสินใจอาจจะเกิดความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เรายังสามารถที่จะมีการเติมเต็มความรู้สึกให้ได้ถึง2ถ้วย และมีคนมาติดต่อมาสานสัมพันธ์มา มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นการคุยกันพัฒนาการต่อยอดประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนใครที่ยังรอคอยความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ Nine of Pentacles คือพยายามเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆ พยายามที่จะทำศักยภาพเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเราเองให้มากขึ้นนะครับ หรือเราพยายามอดทนอยู่ในที่ของตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่าหนูผมอดทนมามากพอละที่อยากจะอดทน ถ้าอดทนไม่ได้ move on แต่ถ้าเกิดใครที่อดทนได้ รางวัลของความอดทนนะครับ Nine of Pentacles เนี่ยอยู่อย่างโดดเดี่ยวดูอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนอยู่คนเดียวก็ได้ เป็นโสดก็ได้ ประมาณนี้ ความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกตัด แล้วก็รู้สึกเหมือนผ่อนคลาย จนสามารถที่จะ อยู่คนเดียวได้แบบนี้เป็นต้นแต่การที่เราอยู่คนเดียวเราเห็นคุณค่าของเราหรือเราพยายามอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ตัวเราเองมากขึ้นให้ความรู้สึกกับสิ่งที่ดีกับตัวเราเองมากขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองได้มากขึ้นเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมีโอกาสที่คู่ครองคนรักหรือคนที่เรามีปัญหาด้วยในอดีตที่ผ่านมาที่เรากำลังวิ่งเต้นทุกวิถีทางหรือคนที่กำลังเงียบหรือไม่ได้สนใจเราเลยกลับมาใส่ใจดูแลกับเรามากขึ้นจากไพ่ Six of Cups คือการที่เขาอาจจะ return กลับมาก็ได้หรือเขาอาจจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่พัฒนาเติบโตมั่นคงได้มากขึ้นเพราะอะไรครับการที่เราอยู่คนเดียวน่ะนานๆสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเห็นตัวเองเราจะเริ่มเห็นข้อบกพร่องเราเริ่มที่จะเห็นเหมือนกับสิ่งที่มันแบบมีปัญหาในอดีตจนทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ได้ถ้าเราตัดสินใจในสิ่งที่เราเงียบและเฟดออกมาคุณอาจจะเห็นอะไรดีๆกับในสิ่งที่มันไม่โอเคในอดีตก็ได้ทำให้เราสามารถกลับไปแก้ไขปัญหาได้หรืออย่างน้อยเราก็อาจจะสามารถมีในเรื่องของความคิดการตกผลึกบางสิ่งบางอย่างได้มากขึ้นนะครับมันอาจจะทำให้เราดูมีคุณค่าในสายตาเขามากขึ้นและมีอะไรที่มันโอเคได้มากขึ้นด้วยประมาณนี้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปกันนิดนึงนะครับว่าในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวเมษจะเป็นเช่นไรสำหรับความรัก ขอไพ่ให้กับชาวเมษด้วยนะครับ อัศวินถือไม้นะครับ Queen of Pentacles แล้วก็ไพ่8เหรียญนั่นเอง สถานการณ์นะครับใครที่กำลังอยู่ในท่ามกลางของการที่ต้องทำความรู้สึกสิ่งต่างๆในเรื่องของการทำหน้าที่ของตัวเองมากขึ้นใส่ใจในเรื่องของการงานของตัวเองมากขึ้นนะครับหรือว่าเราอาจจะอยากทำอะไรในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้นนะมันเป็นการตอบโจทย์ passion ของตัวเราเองมากขึ้นและพยายามอดทนอดกลั้นนิ่งเงียบสงบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งราชินีถือเหรียญมา ราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นคนลักษณะของการที่เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจกับคนรอบข้างนะครับแล้วก็อดทนรอคอยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบจะวุ่นวายกับบุคคลอื่นสักเท่าไหร่เหมือนกับทำคุณค่าในเรื่องของตัวเองให้มากที่สุดราชินีถือเหรียญตีปริศนาหมายถึงการที่เรามี value คุณค่าของตัวเราเองมากขึ้นในเรื่องของไม่ใช่แค่สินทรัพย์แต่เป็นในลักษณะของคุณค่าในเรื่องของจิตใจคุณค่าในเรื่องของ ความเป็นตัวเองนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีในเรื่องของความรักความปรารถนาที่มีโอกาสที่เขาจะมาตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้นหลังจากที่มีราศีธาตุลมก็มีราศีธาตุไฟเข้ามาเพิ่มเติมที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นคือราศีเมษสิงห์ธนูเป็นวัยกลางคนอีกแล้วนะครับที่มีโอกาสที่จะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์หรือมาติดต่อกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่กลับมาก็ได้นะครับธาตุลมและธาตุไฟเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ